สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer ที วี Channel เกมแนวอนิเมะแนวแฟนตาซีแนวอินดี้แล้วก็แนว Open World เอาชีวิตรอดนะครับ
It is destined to be alone, as its flower would never make a life.
วันนี้อยู่กับคลิปเกมมือ ถือ Legend of Wukong Demon Arena กันต่อนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะพามาสุ่มกาชานะครับสำหรับช่วงทดลองเล่นของ
This will be discussed later.
เกม Legend of Wukong Demon Arena นะครับเขาก็จะให้สวัสดิการสำหรับผู้ที่สามารถเก็บเลเวลเกิน ยี่สิบห้า
Chess is so fun.
ได้นะครับ จะได้รับโค้ดทุกวันเลยนะครับก็จะเป็นโค้ดที่ได้รับอ่าเหมือนเป็นหยกสุ่มนะครับหยกสุ่มตัวละครสิบตัวนะครับวันละสิบตัวนะครับเราสามารถ copy โค้ดตรงนี้นะครับแต่ละวันเนาะปึ๊บอ่าแล้วก็เอาไปใส่ที่ตรงรหัสแพ็คของเราได้นะครับวางจบนะครับนี่ได้มาแล้วอีกสิบนะครับก็จะสามารถสุ่มได้เรื่อยๆ นะครับนอกจากนี้เนี่ยเรา
The Moon Palace is a secluded place,
ยังสามารถ ใช้ทอง ฟรีแล้วก็หยกฟรีที่
and your presence can make it a bit more lively.
เขาแจกมาให้ในช่วงทดสอบนะครับ เพื่อซื้อไอ้เจ้าหยกสุ่มได้ในราคาชิ้นละหนึ่งร้อยแปดสิบตำลึงทองนะครับซึ่งอันนี้จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นช่วงเล่นเปิดจริงเนี่ยเขาจะให้เราเติมเงินเนาะแต่ว่าช่วงนี้
It's getting cold,
ก็
but you don't have any warm clothes.
คือเหมือนให้เราเล่นแบบเติมเงินฟรีๆ
Maybe you can make do with this tiger skin.
เลยนะ ครับก็เอามา ถลุงกันให้มันเลยนะใครที่อยากทดลองเล่นก็อย่าลืมโหลดใน Google Play Store นะก็ต้องบอกก่อนนะว่าเครื่องบางเครื่องอาจจะโหลดแล้วเปิดไม่เจอนะครับ <laughs> จะได้เฉพาะบางเครื่องนะของผมนี่
Yet, I'm afraid the Crystalline Palace would be
ในโปรแกรมจำลองนี่ก็ตัวหนึ่งเจอตัวหนึ่งไม่เจอนะครับ
too high and too cold for me.
โอเคแล้ว ก็มีโค้ดมาแจกอีกสองโค้ดนะครับก็คือรหัสแพ็คอันแรกนะครับก็คือ L O W นะครับ
Don't be afraid. My disciples may look scary, but they have a heart of gold.
D A ศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับอ่าตัวนี้นะครับ L O W D A ศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับ ปุ๊บตัวนี้จะได้อีก
The Moon Palace is a secluded place,
หนึ่งพัน แปดร้อย ตำลึงนะครับ แล้วก็รหัส แพ็ค
and your presence can make it a bit more lively.
วีไอ พีนะครับแปดแปดแปดนะครับอ่าอีกหนึ่งรหัสแพ็คนะครับปึ๊บอ่าจะได้เงินอีก ห้าหมื่น นะครับ
Want to pet my little rabbit?
ตรงนี้เราสามารถเอาไปใช้ซื้อไอ้เจ้าห่วงพันหยกได้นะครับนี่ซื้อไปเลยนะอยากจะซื้อเท่าไหร่ก็ซื้อแล้วแต่นะครับเพราะมันเป็น ไอ ดี ช่วงทดสอบเนาะแต่บางทีมันก็มีของอื่นๆมาขายนะเราเก็บไว้ซื้อบ้างก็ได้นะครับเผื่ออาจจะมีของแบบเสริมพลังจริงๆนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะลองซื้ออันนี้สักเท่าไหร่ดีห้าสิบหกสิบแล้วกันนะหมื่นหนึ่งครึ่งหนึ่งของที่เรามีแล้วกันนะครับก็ดูซิว่าจะได้ห่วงพันหยกอีกหกสิบชิ้นหรือเปล่าอ่าได้นะครับตรงนี้เนาะทีนี้เราก็ไปสุ่มกาชากันเลยเพลินๆเลยนะครับมีตั๋วสุ่มหนึ่งร้อยใบ ก็โอกาสที่จะได้ตัวระดับขุนพลสีแดงนะครับหรือว่า ยู อาร์ เนี่ยก็คือ ศูนย์จุดสองห้า นะครับก็จะแบ่งเป็นสี่ธาตุด้วยกันพวก กลุ่มแรกนะครับโลกเซียนก็จะมีจักรพรรดิสวรรค์แล้วก็เทพเอ้อหลางนะครับถ้าเป็นโลกศักดิ์สิทธิ์ก็จะมีกวนอิมเจ้าแม่กวนอิมนะครับกับซุนหงอคงแล้วก็โลกนรกนี่จะมีฮงหยินกระดูกขาวแล้วก็เหยียนจวินส่วนโลกปีศาจจะเป็นอินทรีปีกทองกับปีศาจกระทิงนะครับ ก็ลองดูว่าขุนพลส้มที่เรามีอยู่นะครับตัวไหนที่คอมโบกันได้มันจะมีบอลของมันอยู่นะครับก็หาขุนพลแดงอันนั้นเนาะหรือว่าพอได้ขุนพลแดงอันนั้นแล้วก็มาใช้ไอ้กล่องที่แบบเลือกขุนพลส้มก็ได้นะมันจะมีกล่องเลือกอยู่นะครับในไลฟ์ที่ผ่านมาผมเลือกให้ดูไปแล้วตัวหนึ่งเนาะเลือกซ้ำจังมาแล้วนะครับ โอเค สุ่มเลยดูซิว่าหนึ่งร้อย จะมีแดงไหม รอบแรกไม่ออกเลยครับ มีขุนพลม่วงผู้พิพากษาน้อยแล้วก็ธิดามังกรมอบทรัพย์ อ่าขุนพลม่วงกวางเผือกนะครับ ตัวละครก็เท่เหมือนเดิมนะ อ่าได้เป็นพระสังกัจจายนะครับ โหเทพแห่งมหาโชคลาภเลยตัวนี้
My friend, I'm the Buddha of the future, and I knew you would be here.
เป็น สายฟื้นฟู คอมโบนะครับ โหน่าจะคล้ายๆกับพระ ถังซัมจั๋งเนาะ โอเคตอนนี้เรา skip แล้วไปดู multi ต่อไปนะครับ ปึ๊บ วืบโอ้โหเงียบเลยครับรอบนี้ไม่มีอะไรเหลือเลย ขุนพลฟ้าเทพเจ้าเต่าหน้าม้า ไม่มีนะครับอ่าเราสุ่มต่อนะครับ อันนี้เขาบอกอีกสิบเก้าครั้งเราจะได้สีส้มขึ้นไปแน่นอนนะครับอ่ะไม่เป็นไร ดูซิว่ามีแดงไหมส้มเราไม่อยากได้แล้วโอ้โหม่วงล้วนๆนะครับ สามสิบแล้ว ถือว่าออกยากเหมือนกันนะสำหรับสีแดงนะครับ อ่าเราสกิปไปเลย ได้เป็นขุนพลม่วงจอมมุนงายนะครับ มาแถวนี้แหละ แดงต้องมาโอ้โหส้มอีกแล้วนะครับ ยังไม่ออกแดงเซี่ยวคุงคุง ได้เป็น เขาทองนะ ครับ
Do you dare to answer if I call your name?
ปีศาจเขาทองนะถ้ามีเขาทองนี่น่าจะต้องมีปีศาจเขาเงินด้วยนะถึงจะครบคู่ ยังไม่ใช่ที่เราอยากได้นะเราอยากได้สีแดงนะครับ ไม่รู้จะออกหรือเปล่า ลุยกันต่ออีกหกสิบนะครับ ปึ๊บ ฟึบ ส้มอีกแล้วนะครับโอ้โหไม่ออกจริงเลยเจ็บปวด ได้เป็นตัวอะไรเอ่ยโห
In the heavenly palace rests a graceful phoenix.
เจ้าแม่ สวรรค์นะครับ ขุนพลสีส้มนะครับ สามารถรักษาแล้วก็น่าจะบัฟโลได้ด้วยตัวนี้ เมื่อกี้มาพร้อมกับนกไฟฟินิกซ์สวยงามสง่างามมากนะครับ เจ้าแม่สวรรค์ แล้วก็สุนัขฟ้าคำลน สุนัขของเทพเออหลางเนาะ มาต่ออีกห้าสิบ อึบ แดงแล้วนะ <laughs> ไม่แดงเลยฮะ
My mirror brings the
เจ้าแม่สายฟ้าโล่ดูดเลือด มารดาผี ยังไม่ออกเลยนะ ไปเดี๋ยวเราลุยต่อเอาให้ได้นะ อีกสิบเจ็ดครั้ง เปรี้ยทีนี้แหละลองกดด้านนี้ดูบ้าง โอ้โหม่วงเป็นแถวเลยครับแต่ว่า ไม่ได้สีแดงนะจงขุยนะครับ ปีศาจดอกซิง เซียนเท้าเปล่าเหวินซู ก็ยังไม่ได้อยู่ดีนะครับเอา ลุยต่อคราวนี้มันต้องออกการันตีหนึ่งอันนะสีส้มหนึ่งตัวนะครับรอบนี้ แต่ว่าอยากได้แดงฮึบ เปรี้ยง โอ้โหสองส้มแต่ไม่แดงนะครับ เหลือกินจริงๆปีศาจเกล็ดดำดูสิจะได้ตัวอะไรสีส้ม โอ้โหเป็น ลูกของ
Did the monkey ask you for help?
อ่าราชาปีศาจวัวนะครับหงไทเอ๋อนะหงไห่เอ๋อ เป็นตัวใช้ไฟนะครับมาพร้อมกับ เอ่อสามล้อ <laughs> สามล้อซิ่ง ตัวนี้โหดนะ แล้วก็ โอ้มาพร้อมกับคุณแม่ของเขา เลย
Want to pick a fight?
หงไห่เอ๋อและองค์หญิงพัดเหล็กนะครับขุนพลส้ม
I won't lose to you.
บึ้มมากองค์หญิงพัดเหล็ก ฟื้นโทสะตัวนี้จะเป็นสายฟื้นโทสะแล้วก็ปล่อยอันติอะไรแบบนี้นะครับเร่งเร่งเกตเนาะ โอเคเรายังเหลือ ใบสุ่มอีกอ่าอันนี้เขาบอกให้ยี่สิบเจ็ดครั้งใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวผมไปซื้อเพิ่มนะครับเดี๋ยวสุ่มตรงนี้ให้หมดก่อน ดูซิว่ามันจะออกไหมหรือมันจะไม่ได้จริงๆ ผมมีคนได้ปีศาจวัวเขียวไปแล้ว ไม่ยอมออกตัวสีแดงเลยแฮะ เอาอีกสิบครั้งฮึบ เปรี้ยง โอ้โหม่วงล้วน คนสุ่มคนเข้ามาสุ่มกันเยอะมากนะครับ นะมันเป็นช่วงลองแบบเหมือนเขาให้ไว้ใช้ฟรีนะครับก็จ่ายกันเพลินเลยอีกเจ็ดครั้งเนาะของผมอ่าเดี๋ยวเราลองซื้อดูนะครับ ซื้ออีก เก้าใบ ปึ๊บ อ่าได้ครบสิบพอดีเมื่อกี้ แล้วก็ไปสุ่มต่อนะครับ อันนี้เอ้ยสีส้มหนึ่งตัวไม่แดงนะครับอันนี้คือหนึ่งร้อยสิบใบแล้วเนี่ย
I wish there won't be any suffering or tears in the world.
ได้เป็นผีหลานผัวนะ อย่าผันไปผันมานะ ตัวนี้เป็นตัวโจมตีคอมโบซ้ำนะครับผีหลานผัวเป็น อ่าฝั่งศักดิ์สิทธิ์เนาะ อีกยี่สิบสามครั้งเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมไปซื้ออีกสามสิบใบดูซิว่า มันจะออกไหม <laughs> สรุปแล้วนี่กดไปประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบใบนะเนี่ยถ้าเกิดกดเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบใบเนาะ เอา ซื้ออีกสามสิบใบ โอเคพอละทองเราหมดละเก็บไว้ใช้อย่างอื่นบ้าง จัดไปครับ อีกสามมันติ แดง ไม่มาเลย อีกทีนึง เปรี้ยโอ้โหเงียบเลยนะครับรอบที่ไม่มีแบบการันตีนี้ <laughs> ส้มยังไม่ออกเลยนะ อ่ะเดี๋ยวสคริปต์ไป
What? Is someone
อ๋อตัวนี้ตัวใหม่นะขุนพลม่วงเทพสายฟ้าอะไรเนี่ย อ่ะสุดท้ายนะครับกับมันติสุดท้ายน่าจะรวมๆแล้วประมาณหนึ่งร้อยสามสิบ ตัวละครนะครับสิบสามมันติเนาะ ดูซิว่าจะได้ไหมเอ่ยสีแดงไม่มานะครับเป็นส้มอีกแล้ว ได้เป็นตัวนี้นะครับ
Water has no form.
ราชามังกร ทะเลบุรพานะครับ
It has a shape only when it becomes ice.
ขุนพลส้ม
The sea is immense, and I.
เป็นตัวทัดเซียนนะครับ อือหือ ผิดหวังผิดหวัง มีมายั่วอีกแล้วอีกสามสิบ นะแต่ว่าเพชรน่าจะไม่พอแล้วนะครับโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ขอจบ เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะ
The Moon Palace is a secluded place,
หากใครที่ ชอบคลิปนี้นะครับรบกวนช่วยกดไลค์
and your presence can make it a bit more lively.
แล้วก็ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็ใครที่อยากลองเล่นนะครับก็ลองโหลดดูใน Google Play Store ได้เลยนะครับเป็นช่วงทดสอบการเล่นเนาะก็จะมี
It is destined to be Alone, as its flower would never meet the
อ่าถ้าเก็บ เลเวลไปถึง ยี่สิบห้า เนี่ยเขาจะ มีสวัสดิการให้สุ่มนะครับแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยทุกวันจะมีการแจกหยกฟรีแล้วก็ตำลึงฟรีให้กับให้เรามาซื้อคือพวกเนี้ยตัว
Be careful not to crush the ants when sweeping the floor,
สุ่มนะครับแล้วก็ลองสุ่มดู ได้ ลองเลือกเล่นตัวละครได้หลายๆแบบดูนะครับ
and be sure to cover the candles to stop the moths from flying into them.
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเท่านี้ เลยแล้วกันนะ ไปแล้วครับบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ